จริงๆ เหนื่อยใจจริงๆ มีคนแค่คนเดียว โอเค คนเดียวก็ถามวะ โอเค โอเค ยังไงก็ถาม ยังไงก็จะถาม ชอบทำอะไรเวลาว่าง คิดแป๊บ ชอบดูทีวี ไม่ก็เปิดพัดลมเล่น ไม่ก็ออกไปสูดอากาศ 2 ขอวาดภาพแมวฟ้าได้ไหม ได้ 3 ชอบกินอะไร <laughs> ข้าชอบกิน KFC มันไม่เหมือน KFC เบอร์เกอร์ ผัดกะเพรา ไม่เหมือนผัดกะเพราลุง ไม่ต้องวาดแล้ว แล้วก็ส้มตำเลย โอเค มีเท่านี้แล้ว โอเค ถ้าอยากให้ผมตอบอีกก็ถามมา เพราะว่ากิจกรรมยังไม่จบ โอเค นี่กูมีกิจกรรมด้วยเหรอวะ